J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยหน่วยเดิมเลยค่ะเด็กๆ คืนวันที่แปรเปลี่ยน เรื่องวันเดือนปีนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนกัน เราไปฟังนิทานสนุกๆกันเลยค่ะ นิทานเรื่องวันเกิดของจระเข้ตัวใหญ่กับลูกไก่ตัวเล็ก เรื่องและภาพโดยสองภาษาญี่ปุ่นไทย เช้าวันหนึ่ง ดอกทิวลิปเริ่มบานแล้ว แสดงว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของผมแล้ว สไปซ์ซึ่งอยู่ตัวเดียวลำพังตั้งใจว่าจะฉลองวันเกิดด้วยตัวเอง ต้องไปหาซื้ออาหารพิเศษแล้วก็ของขวัญแล้วสิ แต่ว่าตกปลาก็ไม่ได้ เก็บลูกกวาดซาลาเปาก็ไม่ได้ อยากจะเก็บผลสตรอเบอรี่ที่ถ้ำที่ชอบก็เอื้อมไม่ถึง แหมน่าเสียดายจริงๆนะ เขาเดินต่อไปอย่างหมดเรี่ยวแรง แล้วเจออะไรบางอย่างอยู่กลางถนน โอ้ นั่นไข่นั่นเอง สไปซ์ดีใจมาก ถ้าจะใช้ไข่ฟองนี้ทำขนมปังกรอบๆ คงจะเป็นอาหารที่วิเศษมากๆ เขาเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้กลิ่นองุ่นหญ้า ดีจังเลย ถ้าได้องุ่นนี้มาทำแยม แล้วใส่ไปในขนมปัง คงจะเป็นอาหารที่ยอดเยี่ยม เขาเดินต่อไปอย่างคลึกครื้น แล้วไปเจอผลเมฆแกะ ดีจังเลย ถ้าได้ผลนี้มาทำเบาะ คงจะเป็นของขวัญที่แสนวิเศษ น่าจะเหมาะสำหรับการนอนบนหลังคา กลับมาถึงที่บ้าน สไปซ์นำเอาองุ่นหญ้ามาตั้งไฟ เสร็จแล้วก็เย็บหมอนเก่าแล้วนำผลเมฆแกะไปใส่ลงในเบาะที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แถมยังทำผ้าคลุมหัวเข่า แล้วก็ห่ออย่างสวยงาม เออ ทำบัตรอวยพรด้วยดีกว่า แล้วก็ไปส่งบัตรอวยพรที่ตู้ไปรษณีย์ พรุ่งนี้เขาจะส่งบัตรอวยพรที่สวยงามให้ผม ในขณะที่สไปซ์ทำหม้ออยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงเบาๆ แก๊ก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  อะไรนะ หูแว่วหรือเปล่านะ แก๊ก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  อ๋อ นั่นไข่นั่นเอง ในทันใดนั้นก็มีรอยร้าวเกิดขึ้นที่เปลือกไข่ เด็กๆดูนะคะ ไข่จะแตกออกมาแล้ว เจี๊ยบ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  แล้วก็มีลูกไก่โผล่ออกมา ลูกไก่สีอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้ว ลูกไก่ตัวนี้สีเหลืองนั่นเอง สไปซ์ถามอย่างระมัดระวังว่า คุณเป็นใครหรือ ผมชื่อพีลี หิวจังเลย หิวข้าวหิวข้าว เจี๊ยบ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  พีลีกินขนมปังของสไปซ์จนหมด ขออีก ขออีก ขออีกหน่อย งั้นขอลองกินซุปหญ้าดูไหม พีลีชิมดูนิดหน่อย ผมไม่ชอบ มันฉุน ช่วยไม่ได้ งั้นแยมองุ่นนี่แล้วกัน พีลีก็กินจนหมด สไปซ์ใจหาย เออ นั่นมันของขวัญวันเกิดของฉันมันหมดไปแล้ว วันเกิดเหรอ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของผม ยังไงหรือ นี่พีลีจ๋า รู้หรือเปล่าที่นี่เป็นบ้านของผมนะ หรอ ทำไมหรือ ก็ ก็ที่นี่เป็นบ้านของผมน่ะ อ้าว ทำไมล่ะ เพราะผมอยู่ที่นี่มาตลอดตั้งแต่เกิด พีลีหลับไป สไปซ์ก็ใช้เบาะกับผ้าคลุมหัวเข่ามาทำเป็นเปลให้ เออ ของขวัญก็หายไปหมดแล้ว สไปซ์เริ่มเสียใจแล้วนะคะเด็กๆ ช่างเป็นคืนที่เงียบสงัด ได้ยินลมหายใจของพีลีน สไปซ์เพิ่งเคยนอนกับคนอื่นเป็นครั้งแรก แบบนี้ก็ไม่เลวนัก แต่ยังไงก็เป็นบ้านของผม เช้าพรุ่งนี้ต้องบอกให้ชัดเจนอีกครั้ง เช้าวันเกิดสไปซ์ตื่นมาก็มองไม่เห็นใครอยู่ในเปล เอ๊ะ พีลีหายไปไหนแล้ว พีลี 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 สไปซ์เริ่มหาพีลีแล้วนะคะเด็กๆ ออกไปเพราะผมทำให้รำคาญหรือเปล่านะ หรือว่าจะตกลงไปในบ่อ หรือว่าจะถูกโจรกินซะแล้ว โธ่ ทำยังไงดี สไปซ์วิ่งจนหอบ เขาย้อนกลับมาดูที่บ้าน แต่พีลีก็ไม่อยู่ บ้านเงียบมาก แต่ในขณะเดียวกันนั้น กลับมาแล้วจ้ะ โอ้ย พีลีดีใจจังเลย กำลังเป็นห่วงอยู่พอดีเลย ไปไหนมา ผมออกไปหาอาหารมา อาหารเหรอ ก็อาหารวันเกิดของสไปซ์ไงล่ะ ดูสิ ผมได้ผลไม้ที่หอมมาด้วยนะ ผลไม้นี้เป็นอาหารได้หรือเปล่า นี่เป็นผลสตรอเบอรี่ถ้ำนะจ๊ะ เป็นอาหารที่วิเศษมากเลย ขอบคุณมากนะพีลี คนส่งจดหมายก็มาถึงพอดี สไปซ์มองซองจดหมายอยู่สักพัก แล้วหันมาส่งให้พีลี นี่ให้เธอ นี่อะไรน่ะ ลองเปิดดูสิ แหม สวยจังเลย นี่เป็นบัตรอวยพรวันเกิด ที่ช้าไปวันหนึ่ง แต่ก็สุขสันต์วันเกิดนะพีลี ดีใจที่ได้พบเธอนะ อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับนิทานที่ครูมุกเล่าให้เด็กๆฟัง ครูมุกหวังว่าเด็กๆจะสนุกสนานนะคะ ต่อไปครูมุกจะพาเด็กๆไปเรียนเกี่ยวกับ หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เดือนที่หนึ่งนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมสะกดตามครูมุกนะคะ J A N U A R Y January มกราคม อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ J A N U A R Y January มกราคม ต่อมาเดือนที่สองนะคะ F E B R U A R Y February เดือนกุมภาพันธ์ อีกหนึ่งรอบนะคะ F E B R U A R Y February เดือนกุมภาพันธ์ สามค่ะ M A R C H March เดือนมีนาคม อีกหนึ่งรอบนะคะ M A R C H March เดือนมีนาคม สี่ค่ะ A P R I L April เดือนเมษายน อีกหนึ่งรอบนะคะ A P R I L April เดือนเมษายน ห้า M A Y May เดือนพฤษภาคม อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ ออกเสียงตามครูมุกด้วยนะคะ M A Y May เดือนพฤษภาคม หก J U N E June เดือนมิถุนายน อีกหนึ่งรอบนะคะ J U N E June เดือนมิถุนายน เจ็ด J U L Y July เดือนกรกฎาคม อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ J U L Y July เดือนกรกฎาคม แปด A U G U S T August เดือนสิงหาคม อีกหนึ่งรอบนะคะ A U G U S T August เดือนสิงหาคม เก้า S E P T E M B E R September เดือนกันยายน อีกหนึ่งรอบนะคะ S E P T E M B E R September เดือนกันยายน สิบ O C T O B E R October เดือนตุลาคม อีกหนึ่งรอบนะคะ O C T O B E R October เดือนตุลาคม สิบเอ็ด N O V E M B E R November เดือนพฤศจิกายน อีกหนึ่งรอบนะคะ N O V E M B E R November เดือนพฤศจิกายน ต่อไปเดือนสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมออกเสียงกันนะคะ D E C E M B E R December เดือนธันวาคม อีกหนึ่งรอบนะคะ D E C E M B E R December เดือนธันวาคม หลังจากที่ครูมุกได้สอน หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือนกันแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์และฝึกพูดด้วยนะคะ แต่ก่อนจะจากกันวันนี้ครูมุกมีกิจกรรมดีๆ มาฝากเด็กๆ นั่นก็คือให้เด็กๆทุกคนนะคะ ฝึกเขียนเดือนเกิดของตัวเองเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วเด็กๆนำมาส่งครูมุกในวันเปิดเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ